สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่จะต้องออกจากบ้านไปเจอแดดเจอลมเจอฝนนะคะ ต้องหยุดดูวิดีโอนี้เลยทุกคน วันนี้นะคะเบียร์จะมาสาธิตวิธีการแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ โดยนะคะใช้สิ่งนี้เลยนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่ต้องออกจากบ้านทุกวันนะ ตั้งใจฟังดีๆนะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นแป้งยูกินะคะ ทุกคนราคาเพียงแค่ 299 บาท ของถูกและดีมีอยู่จริงทุกคน ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งสาวผิวขาวมาก และสาวผิวขาวเหลืองเลย มาพร้อมค่า SPF 20 นะคะ PA บวกบวกนะ ตัวนี้นอกจากที่จะกันแดดแล้วนะคะ ยังเป็นแป้งเนื้อ cushion ที่คุมมันกันเหงื่อนะคะ ติดทนมากนะคะ หน้าไม่มันไม่เยิ้มไม่ drop ระหว่างวันแน่นอนทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะมาสาธิตวิธีการใช้แป้งให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผิวหน้าของเบียร์เนี่ยจะมีปัญหากระนะคะ เล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ใต้ตาคล้ำเนาะแล้วจะสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือหน้าผากนะคะ จะมีความคล้ำกว่าที่หน้านิดนึงนะคะ ทุกคนก็คือสีผิวไม่สม่ำเสมอนั่นเองเนาะวันนี้เบียร์จะมาทาให้ดูนะคะว่าเขาจะปกปิดได้เนียนกริบขนาดไหนนะคะ ทุกคนดูกันนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยนะคะคือมีความปกปิดดีมากๆนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่บอกว่ามีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอเหมือนเบียร์นะคะ แล้วก็ปัญหาฝ้ากระเล็กๆ เบียร์แนะนำเลยว่าแป้งตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เบียร์รู้จักกับแป้งยูกิตัวนี้นะคะ ทุกคนเบียร์ไม่จำเป็นที่ต้องพกแป้งเพื่อที่จะไปเติมระหว่างวันเลย เพราะว่านางติดทนระหว่างวันมากแบบถ้าเบียร์ออกไปทำงานข้างนอกเงี้ยใช่ไหมคะเบียร์ก็จะแบบหน้ามันมีเหงื่อเงี้ยเบียร์ก็จะแอบใช้ทิชชู่นะคะซับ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 นิดเดียว หน้าก็จะกลับมาเป๊ะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ drop ด้วยนะ นี่เลยเบียร์ลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ จะเห็นความแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะคะว่าฝั่งที่ทาแล้วเนี่ยผิวหน้าเนี่ยคือจะมีความแบบสุขภาพดีนะคะ อมชมพูแล้วก็หน้าเนียนมากแล้วก็ปิดรอยกระตรงแก้มเล็กๆของเบียร์ได้นะคะ แล้วก็ใต้ตาคล้ำเนี่ยก็ดูมีความแบบสว่างขึ้นมานะ จากที่แบบโบๆดำๆเมื่อกี้นะคะ แล้วพอหันมาดูข้างนี้นะ หน้าก็จะมีความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็กระก็จะยังคงอยู่ริ้วรอยมาจากหน้าผากกับแก้มก็จะยังคงคนละสีกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการความติดทนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเติมระหว่างวันหน้าไม่มันไม่เยิ้มเนี่ยเบียร์ก็บอกไว้เลยว่ายูกิเนี่ยตอบโจทย์มากๆทุกคน ทุกคนตอนนี้นะเบียร์ก็ได้ทดสอบแล้วนะคะ ว่าแป้งยูกิของเรานะคะ มีความปกปิดกระได้ดีจริง ๆ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทดสอบให้ดูนะคะ นั่นก็คือความกันน้ำกันเหงื่อติดทนนั่นเองนะคะ เบียร์จะทดสอบด้วยการใช้สเปรย์น้ำแร่นี่แหละค่ะทุกคนอัดเข้าไปที่หน้าเลยค่ะ มาดูกันค่ะ อย่างเยอะเลยค่ะทุกคน มาดูกันใกล้ๆนะคะว่านี่โดนน้ำแร่เข้าไปขนาดนี้นะคะ ยังเห็นได้เลยว่าแป้งยูกิของเรานะคะ ยังคงติดทนอยู่ที่ใบหน้านะคะ และไม่เยิ้มออกมานะ เดี๋ยวเราเบียร์จะมาซับให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแป้งยูกิจะเกาะกันเป็นก้อนไหมนะคะ นี่เลยซับกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แป้งยูกินะคะ ก็ยังคงติดอยู่ที่หน้าของเบียร์นะคะ และไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนแต่อย่างใดนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งที่เบียร์จะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่บอกว่าต้องการลุคแบบแน่น ๆ ปังๆนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดไปที่ฟองน้ำนะคะ หรือว่าจะเอาฟองน้ำเนี่ยไปจุ่มลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็แบบปิดให้หมาดๆนะคะ แล้วก็แปะที่แป้งนะคะ แล้วก็เอามาลงที่หน้าได้เลยนะคะทำแบบนี้นะคะ ก็จะให้ลุคที่แบบแน่นขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะสำหรับคนที่ต้องการแบบความปกปิดมากๆ แล้วแบบไปออกงานนะคะ ทุกคนแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจ้าสำหรับใครนะคะที่ฟังแล้วสนใจนะคะ อยากจะสั่งให้รีบสั่งเลย เพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้คือคุ้มสุดราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ สามารถกดสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ7Homezen นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ รีบๆเลยทุกคนเพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ ราคานี้สินค้ามีจำนวนจำกัดมากๆ ให้รีบเลยจ้า